สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของมองโกกันต่อดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าในวันนี้เองเนี่ยก็มีหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เราจะมาพูดถึงการปกครองในแง่มุมของการปกครองทหารของเจงกิสข่านกันนั่นเองครับ ว่าทำไมเนี่ยมันทำให้เจงกิสข่านสามารถรวบรวมมองโกได้ แล้วก็เรียกได้ว่าสามารถยึดดินแดนได้มากมายเลยแถมในระหว่างการยึดนั่นเองเนี่ยก็ได้เกณฑ์ไพร่พลนะครับผมมาจากดินแดนที่ตัวเองยึดเนี่ยเข้ามาอยู่ในกองทัพของตัวเองได้ด้วยเลยครับทำไมถึงเปลี่ยนศัตรูให้แปรพักเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะด้วยความเต็มใจหรือไม่ก็ตามนะก็เรียกได้ว่าสุดท้ายนะครับผมก็เป็นเทคนิคทางการทหารที่ล้ำเลิศนะครับแล้วก็ถูกเอามาปรับใช้ในเวลาต่อมาอีกมากมายเลยนะครับแล้วก็เป็นเหมือนบิดาแห่งรากฐานนะครับผมของระบบการพัฒนาการทำงานในแทบจะทุกๆงานทุกๆประเภทในปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นคอนเซปต์ที่อัจฉริยะมากๆในยุคนั้นเลยเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมถึงมีแต่คนเก่งๆอยากมาร่วมทัพกับเจงกิสข่านแล้วก็แทบจะไม่มีคนทรยศเลยนะครับเรามาเริ่มกันที่เทคนิคแรกกันก่อนนะครับผมเทคนิคแรกเนี่ยนะครับเจงกิสข่านได้ใช้ตั้งแต่ในตอนที่เขาเนี่ยนะครับผมได้รวบรวมมองโกให้เป็นหนึ่งนะจริงๆเทคนิคทั้งสองอันนะก็ใช้มาตั้งแต่ตอนรวบรวมมองโกแล้วล่ะคือมองโกเนี่ยเป็นเผ่าที่เรียกได้ว่าอุ้ยอยู่ในทุ่งหญ้าสเตปถูกไหมแล้วก็มีเผ่าหลายๆเผ่าเนี่ยอยู่กันเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วเผ่าพวกนี้เนี่ยก็มักจะตีกันเองบ่อยๆนะทีนี้เองเนี่ยนะครับผมสิ่งที่เจงกิสข่านเนี่ยได้ทำแล้วก็เปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปเลยเนี่ยคือหลังจากที่เขาเนี่ยนะครับผมเริ่มที่จะเก็บชัยชนะได้ถูกไหมเขาได้เอาไพร่พลของกองกำลังที่เขาชนะเนี่ยเข้ามาอยู่ในกองทัพของตัวเองด้วยแล้วเขาเองเนี่ยนะครับผมได้ใช้วิธีนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เฮ้ยทหารจากฝ่ายศัตรูที่มาอยู่ในกองทัพเราจะก่อกบฏคิดคดทรยศได้เนี่ยคือการแตก unit ออกมานะครับสมมุติว่าเฮ้ยเรามีกองทัพอยู่แล้วเนี่ยพันคนศัตรูมาเพิ่มห้าร้อยคนเนี่ยถ้าเราเฮ้ยกองละพันคนกองศัตรูห้าร้อยแยกเป็นกองหนึ่งกองสองเลยอะกองศัตรูมันได้รวมกันตั้งห้าร้อยถูกไหมมันมีโอกาสที่จะวันดีคืนดีก่อกบฏขึ้นมาเจงกิสข่านใช้วิธีนี้ครับเขา shuffle ครับผมแตกออกมาเลยห้าร้อยเนี่ยแยกกันออกมาให้หมดแล้วเอามาคละรวมกันนะครับผมกับคนที่จงรักภักดีคนที่เป็นทหารของตัวเองอยู่แล้วเนี่ยทำให้ไม่สามารถคิดก่อกบฏได้ไงเพราะแบบจะไปชวนใครก่อกบฏอะเจอคนที่ภักดีอยู่ทำไงโดนฆ่าตายสิครับก็เรียกได้ว่ามันทำให้เกิดการทรยศได้ยากมากๆนะครับอันนี้เป็นเทคนิคแรกนะครับผมแต่เทคนิคนี้เนี่ยยังไม่ใช่เทคนิคที่โด่งดังที่สุดแล้วกันเทคนิคนี้ก็เรียกได้ว่าลดการเกิดการทรยศเกิดการแบบหักหลังกันได้มากขึ้นแล้วก็ทำให้กองทัพเนี่ยเกิดความแน่นแฟ้นขึ้นนะครับจากการที่มองโกแยกเป็นเผ่ารวมเป็นหนึ่งเดียวพวกเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีใจรวมเป็นหนึ่งเดียวกันภายใต้ธงแห่งมองโกแทนถูกไหมจากนั้นนะครับผมอันที่สองเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมทางความคิดให้กับโลกใบนี้เลยก็ได้นะครับทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยนะครับผมอย่างที่สองเนี่ยนะครับผมคือ ระบบเดิมเราก็คงรู้อยู่แล้วว่าโลกโบราณเนี่ยเวลาเราจะให้อำนาจเราจะมอบอำนาจเนี่ยเราจะมอบอำนาจให้กับคนยังไงครับคนในครอบครัวสิครับผมหรือว่าผู้ที่จะสืบทอดอำนาจเนี่ยก็ต้องเป็นลูกเราคนที่จะเป็นแม่ทัพก็ต้องเป็นน้าคนที่จะเป็นผู้การก็ต้องเป็นหลานถูกไหมต้องเป็นคนในครอบครัวเพราะเฮ้ยไม่มีใครไว้ใจได้นอกจากคนในครอบครัวแต่เจงกิสข่านบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่ใช้ระบบนี้ต่อไปแล้ว เราชนะมาถูกไหมเฮ้ยแกเข้ามาในกองทัพฉันเฮ้ยคนนี้มันสู้เก่งนี่มันบัญชาทัพเก่งเฮ้ยฉันเลื่อนตำแหน่งให้แกเลยกลายเป็นนายพลซะนะ เฮ้ยคนนี้กลายเป็นผู้กองซะนะใช่เลยครับนี่คือการเลื่อนตำแหน่งตามคุณงามความดีเลื่อนตำแหน่งตามความสามารถซึ่งมันเป็นไอเดียที่ใหม่มากๆในยุคเก่าเลยนะครับผมเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำไปนะครับก็เรียกได้ว่าเนี่ยแหละทำให้กองทัพมองโกมันรวมเป็นหนึ่งได้เพราะคนที่แพ้แล้วต้องมารวมเนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้รู้สึกถูกด้อยค่าพวกเขาก็ยังได้รับตำแหน่งยังสามารถมีหน้ามีตายังกลายเป็นแม่ทัพยังกลายเป็นผู้กองกันได้อยู่ทุกคนก็เลยรวมใจกันเป็นชาติมองโกขึ้นมาครับแล้วจากนั้นเองมันยังไม่จบแค่นั้นเพราะหลังจากนั้นเองเนี่ยเจงกิสข่านก็กำศึกไปทั่วตลอดทั้งชั่วชีวิตเขาเลยถูกไหมเขาก็ได้เจอกับนักรบเก่งๆมากมายหลังจากที่เขาเนี่ยพิชิตดินแดนต่างๆได้ก็ได้เอาคนเก่งๆเนี่ยเข้ามาไม่ว่าจะเป็นศิลปินไม่ว่าจะเป็นวิศวกรไม่ว่าจะเป็นนักคิดนักปรัชญานักวิทยาศาสตร์แต่นั่นก็รวมไปถึงเหล่าทหารยอดฝีมือด้วยนะครับก็ได้ตำแหน่งดีๆกันไปทำให้พวกเขาเนี่ยนะครับผมคิดว่ายังไงถ้าเราอยู่อาณาจักรเดิมเนี่ยโอ้ยอยู่ให้ตายก็ไม่มีวันเจริญหรอกนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเจ้าเมืองอ่ะก็ให้แต่ลูกหลานตัวเองอ่ะให้แบบขุนนางเพื่อนตัวเองอ่ะเอาคนนั้นเอาตำแหน่งนี้ไปคนนี้เอาตำแหน่งโน้นไปคนที่เก่งจริงๆเนี่ยไม่มีที่ยืนครับคนที่เก่งแต่ไม่มีเส้นสายเนี่ยเฮ้ยไม่มีทางที่จะเกิดได้เลยแต่พอเฮ้ยเราได้โอกาสแล้วเราไปกองทัพที่มันมีความเป็นธรรมมากกว่านี้ดีกว่าเป็นกองทัพที่เรียกได้ว่าโปรโมทคนตามความสามารถเฮ้ยใครจะไม่อยากอยู่เลยครับผมถูกป่ะใครจะไม่อยากย้ายล่ะเราอยากจะเฉิดฉายเราอยากจะโชว์ความสามารถเรานักรบบางคนเนี่ยเฮ้ยอยากต่อสู้มากๆเลยอยากโชว์ความสามารถที่แบบตัวเองเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้ไม่มีโอกาสสักทีเจงกิสข่านยินดีที่จะมอบโอกาสให้กับชายที่เป็นคนต่างแดนเป็นคนคนละชาติด้วยซ้ำไปในการที่จะกุมกำลังในการที่จะได้ตำแหน่งดีๆได้ตำแหน่งที่น่าสนใจได้ตำแหน่งที่มีโอกาสได้ไปสู้รบได้มีหน้ามีตาถูกปะใครๆก็อยากจะมานะครับและนั่นแหละครับผมทำให้กองทัพของมองโกเนี่ยมีแต่คนเก่งๆเข้ามาเต็มไปหมดเลยนอกจากนี้เองอีกหนึ่งปัจจัยเนี่ยนะครับผมซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเราไว้พูดกันในตอนแบบของแพ็กมองโกลิกาก็ได้นะแต่เรียกได้ว่าเกริ่นๆไว้ให้ก่อนว่าอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยก็คือในกรณีของอาณาจักรโบราณนะปกติเขาก็จะบังคับถูกปะอาณาจักรนี้เป็นมุสลิมนะเข้ามาเนี่ย you ต้องนับถืออิสลามนะไม่งั้นเดี๋ยว you จะไม่ได้สิทธิพิเศษนะ you จะต้องโดนเก็บ tax นู่นนี่นั่นต้องมีภาษีภาษีพิเศษอะไรก็ว่าไปถ้าไม่ได้นับถือศาสนา ตามศาสนาที่เป็นศาสนาหลักของอาณาจักรหรืออาจจะไม่ให้เข้าเลยก็ได้หรือศาสนาคริสต์อะไรแบบนี้ถูกไหมมีหลายที่มากๆบนโลกใบนี้ที่จะเป็นต้องนับถือศาสนาตามหัวหน้าหรือว่าตามผู้ปกครองแต่มองโกไม่ได้เชื่อแบบนั้นครับมองโกเชื่อในความหลากหลายครับผมใครอยากนับถืออะไรจัดการนะครับผมเอาเลยนะครับไม่มีการปิดกั้นนะครับผมและอย่างที่เรารู้กันนะในอดีตอะเรื่องศาสนาค่อนข้างจะเป็นปัจจัยสำคัญมากๆต่อชีวิตของคนเลยนะเพราะเรียกได้ว่าแบบมันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอะคนเราอยู่เพื่อพระเจ้าคนเราสู้เพื่อพระเจ้าถูกปะถ้าเราถูกบังคับให้เราต้องละทิ้งพระเจ้าตัวเองอะในบางคนเนี่ยถึงแม้จะเป็นคนเก่งอะเขาก็อาจจะไม่ยอมก็ได้ต้องละทิ้งสิ่งที่เป็นจุดสูงสุดของเขาต้องละทิ้งสิ่งที่เป็นความเชื่ออันแบบขึ้นหิ้งเลยอะเขาก็คงไม่ยอมแต่เจงกิสข่านไม่เป็นไรอยู่อยากนับถือศาสนาอะไรตามใจเลยไม่ว่านะครับผมความเชื่อใครความเชื่อมันมองโกเองก็นับถือแบบสปิริตนับถือแบบเทพของตัวเองเหมือนกันก็ไม่ได้ไปก้าวก่ายกันปล่อยให้ทุกคนได้เจริญงอกงามนั่นทำให้เกิดความหลากหลายทางศาสนาในอาณาจักรมองโกเป็นอย่างมากนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่ายังมีระบบมากมายที่มองโกได้คิดแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อโลกใบนี้มาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับก็เรียกได้ว่าแบบถึงแม้ว่าจะมีชื่อเสียงด้านการฆ่าคนฆ่าล้างเยอะเนี่ยแต่ระบบดีๆระบบที่เป็นการวางรากฐานมาสู่โลกปัจจุบันน่ะหลายๆอย่างก็มาจากกองทัพของมองโกเนี่ยแหละครับก็เรียกได้ว่านี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆเรื่องราวที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็เอามาปรับใช้ในชีวิตได้นะครับผมก็เลยเห็นว่าเออมันน่าเหมาะสมเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังดียังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและหากท่านผู้ชมเนี่ยอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกนะครับก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยเดี๋ยวอาจจะมีคลิปมองโกมาอีก สามสี่ คลิปนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำเรื่องอื่นกันบ้างละคิดอยู่ว่าอาจจะทำเรื่อง Aztec นะครับช่วงนี้ชอบ Aztec เป็นพิเศษเลยนะครับอยากรู้เรื่องแบบ Obsidian Blade ไหมดาบสีดำโอ้โหเรียกได้ว่าดาบของแบบพวก Aztec นะครับผมเรียกได้ว่าเอกลักษณ์มากๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังนะยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ History World นะครับ